สวัสดีครับ Exclusive Car Rental นะครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วเราแนะนำวิธีการ ชาร์จไฟผ่านตัว Home Charger ของเจ้า BYD ATTO 3 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำการชาร์จไฟผ่านสถานีชาร์จต่างๆนะครับ วิธีการใช้งานใช้งานอย่างไรนะครับผม เบื้องต้นต้องอธิบายก่อนว่าสถานีชาร์จมีจำนวนยังรองรับไม่มากพอนะครับ แต่ว่าก็หลังๆเขาก็เริ่ม เพิ่มสถานีชาร์จขึ้นเรื่อยๆนะครับ สถานีชาร์จในไทยนะครับ ก็จะมีเจ้าใหญ่ๆอยู่ 3 เจ้านะครับ 1 ก็คือ EA Anywhere เลยนะครับ ก็คือเป็นสีเขียวนี่นะครับ จะมีจำนวน สถานีชาร์จเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะที่สุดในประเทศนะครับ ทั่วประเทศจะมีประมาณ 400 สถานีนะครับ ในข้อมูลปัจจุบันนะครับจะมีประมาณ 400 สถานีเนาะทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม EA Anywhere ก็จะอยู่ตามพวกห้างหรือว่าเซเว่นอะไรเงี้ยครับจะมี EA Anywhere อยู่นะครับผมส่วนเจ้าที่ 2 จะเป็นตัว EV Station Plus นะครับก็คือเป็นEV Station เนี่ยจะเป็น สถานีชาร์จของปตทนะครับจะอยู่ตามปั๊มปตทนะครับสถานีEV Station เนี่ยก็จะกำลังไฟวัตต์ไฟเนี่ยก็จะอาจจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อาจจะชาร์จไวกว่าเพื่อนเนาะจากที่ทดลองมานะครับ EV Station ก็จะมีอยู่ทั่วประเทศประมาณ 362 สถานีนะครับ ทั่วประเทศไทยก็อาจจะน้อยกว่า EA นะครับ ต่อมาอันดับ 3 ก็จะเป็น ของการไฟฟ้านะครับ ของการไฟฟ้านครหลวงก็จะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนาะจะชื่อแอปว่า MEA นะครับ EV นะครับผมก็จะเป็นตัวสีส้มๆเนาะส่วน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะอยู่สถานีจะอยู่ตามต่างจังหวัดก็จะเป็น PEA นะครับ ก็จะ มีสถานีชาร์จเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่านะครับประมาณ 20 ถึง 24 สถานีนะครับ ทั้งในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีประมาณ 20 กว่าสถานี ต่างจังหวัดของ PEA ก็จะมีประมาณ 20 กว่าสถานีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนาะก็จะน้อยกว่า ส่วนเจ้าอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นของ แบรนด์รถของเขานะครับ ก็จะมีเป็นสถานีชาร์จของ BYD หรือสถานีชาร์จของ Tesla หรือว่าจะเป็น MG นะครับก็มีนะครับ ท่านก็ไปหาใช้บริการสถานีใกล้บ้านได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการใช้งานเนี่ย ทุกสถานีต้องมีแอปของเขาเองนะครับ แอปของเขาก็จะมีตามชื่อเขาเลยนะครับ ก็พิมพ์หาโหลดมานะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับกรอกอีเมลกรอกเบอร์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับผูกบัญชีหรือว่าจะจ่ายเป็น wallet ก็แล้วแต่แอปอีกทีนะครับ แต่ของ EA เนี่ยอย่างของ EA เนี่ยก็จะจ่ายผ่าน wallet ได้หรือ หักผ่านบัตรได้เลยนะครับผมของ EA Anywhere เนาะส่วนของเจ้าอื่นก็จะมีรูปแบบการชาร์จเหมือนกันนะครับ เราก็คือต้องลงทะเบียนก่อนเนาะลงทะเบียนการชาร์จก่อนแล้วลงทะเบียนสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยก่อนล็อกอินเรียบร้อยก็ถึงจะค้นหาสถานีใกล้เคียงท่านนะครับ สถานีใกล้ท่านท่านก็ไปแล้วก็ กดแล้วก็สแกนผ่านหน้าตู้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่ EA Anywhere แล้ว เดี๋ยวเราจะลองแสดงตัวอย่างให้ท่านดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นเกี่ยวกับการชาร์จไฟของตัวสถานีชาร์จกันนะครับ ไปดูกันเลย มาถึงวิธีการใช้งานผ่านตัวสถานีชาร์จนะครับ EV Station นั่นเองนะครับ วิธีการชาร์จขั้นแรกเลยนะครับ เราต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับ สถานีชาร์จทุกสถานีชาร์จก็จะต้องโหลดแอปเหมือนกันหมดนะครับ อย่างของ EA Anywhere เนี่ยผมก็โหลดแอปของเขามาแล้ว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาดูเนาะ ตัวแอปของเขาจะเป็นสีเขียวๆนะครับ เปิดมาแล้วก็เข้าแอปเลยนะครับ เข้าแอปเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้เนาะ หน้าข้างล่างเนี่ยจะเป็นหน้าหลัก ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะให้เราลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย พอเราลงทะเบียนเสร็จกรอกข้อมูลอีเมลอะไรเสร็จนะครับ เรียบร้อย การเติมเงินเนี่ยก็จะเติมมาที่กระเป๋าตังค์ของฉันข้างล่างนะครับ เห็นไหมเอ่ย กระเป๋าตังค์ของฉันเนาะ เนี่ยอันนี้จะมียอดเงินอยู่นะครับของผม แล้วก็มีประวัติการเติมเงินที่ผมเคยเติมไปนะครับ วิธีการเติมเงินเข้าเราก็กดคำว่าเติมเงินได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่เติมเงิน แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ขั้นต่ำคือ 200 บาทเนาะ ก็มีตามราคาเลยนะครับ เราเลือกเติมผ่านบัตรเครดิตก็ได้หรือ QR payment ก็ได้ ถ้ากด QR payment แล้วก็ยืนยันเลือกจำนวนเงินเนี่ย แล้วก็กดเติมเงินเนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้เขาจะมีให้เราในแกลเลอรี่แล้วนะครับ เราก็ไปวางในแอปพลิเคชันของ Mobile Banking ของเราได้เลยนะครับอันนี้แต่ว่าผม เติมไปแล้วก็ มียอดเงินคงเหลืออยู่ก็ใช้ได้เลยเนาะเราก็กลับมาเนาะหน้าแรกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ EV Charger กดเข้าไป มันก็จะค้นหาสถานีของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เรามีมาอยู่หน้าสถานีแล้ว ตรงนี้มันก็สามารถค้นหาสถานีใกล้เคียงเราได้เนาะเรามาอยู่หน้าสถานีแล้วเราก็กดตรงนี้ที่เป็นสแกน QR code เนาะ พอกดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะมีกล้องให้เรา เราก็ทำการเดินมาสแกนตรงนี้ นะครับ อาจจะไม่เห็นหน่อยเนาะเครื่องมันเก่าแล้วมันอาจจะจางนะครับ ก็สแกนตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าสแกนไม่ติดเนี่ยนะครับ เราก็จะกดที่รหัสเข้าใช้บริการ เพื่อเป็นการเขียนอักษร 4 ตัวข้างล่างได้นะครับ แล้วก็เขียนไปเลยนะ 4 K 6 9แล้วก็กดต่อไปปึ๊บ เขาก็คำนวณหา อันนี้ผม ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะเขาก็จะให้เราเลือกรุ่นรถอันนี้ผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็กดต่อไปได้เลย ดูว่ารถสเปคใช่รถเราไหมตรงไหมอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็กดต่อไปนะครับ ต่อไปเลือกหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จนะเดี๋ยวให้กล้องมาดูมันจะมี 2 ฝั่งเนาะฝั่ง A ก็คือฝั่ง ซ้ายเนาะ B ก็คือฝั่งขวาแล้วแต่นะครับ แต่เราตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่ง A เนาะหัวชาร์จมันก็จะมีให้เลือกเป็น CCS นะครับก็จะชาร์จไวนะครับ ปล่อยกำลังไฟอยู่ที่ 135 วัตต์เนี่ยนะครับผมส่วน Type 2 ก็คือเป็นหัวชาร์จเดี่ยวเนาะเราจะเลือกหัวชาร์จที่มันคู่กันนะครับ เลือกฝั่ง A เนาะเพราะเราอยู่ฝั่งนี้เลือก A ไปเสร็จกดต่อไปเลย แล้วก็ วางจำนวนเงินเข้าไปเนาะอย่างเช่นเรามีจำนวนเงินเท่าไหร่ผมมีอยู่170กว่าบาทเมื่อกี้ก็วางไป100เดียวก่อนนะ แล้วก็ค่าอัตราค่าบริการนะครับ 7.1 บาทต่อหน่วยเนาะของสำหรับตู้ EA Anywhere เนาะแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับวางเงินเสร็จกดต่อไปได้เลย แล้วมันก็จะมีให้ยืนยันการชำระเงินนะครับใน wallet เรานะครับก็ชำระเงิน กดชำระเงินเสร็จตู้มันจะปลดล็อกมาได้ยินเสียงเนาะ ตู้เปิดมาแล้วอันนี้คือตัวสายชาร์จนะครับ ต่อไปหน้าจอมันจะขึ้นนี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเสียบสายชาร์จเนาะเราก็เอาสายชาร์จไปเสียบก่อน แต่สายชาร์จจะหนักนิดนึงนะครับคุณผู้หญิงก็อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงหรือว่าให้คุณผู้ชายช่วยนะครับ เป็นคนใช้รถไฟฟ้าต้องแข็งแรงแล้วก็อดทนนะครับผมเปิดฝาก่อน ปุ๊บเราก็เหมือนปกติเลยมันเป็น2หัวนะอันเนี้ยมันจะชาร์จไวนะครับเราก็เสียบเข้าไปก่อน ตามที่เขาบอกในแอปเลย เสียบเข้าไปแล้ว มาที่จอเสียบแล้วก็กดต่อไปเขาจะมีเวลาด้วยนะเราต้องเสียบภายในเวลานี้เนาะพอเสียบเสร็จก็กดต่อไป เสียบเสร็จแล้วเขาบอกกรุณาล็อกรถนะผมลองแล้วก็คือไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ล็อกไปเพื่อความปลอดภัยเนาะเผื่อบางทีเราไม่ได้อยู่ในรถแล้วมีคนเข้าไปอยู่ในรถเรานะครับเพื่อความปลอดภัยก็กดต่อไปนะครับพอล็อกรถแล้วกดต่อไปปุ๊บมันก็จะมีขึ้นข้อความนะครับขึ้นหน้าการชาร์จเนาะ มันก็จะบอก พวกรายละเอียดต่างๆสถานะก็คือกำลังเตรียมอยู่นะครับเราก็กดเริ่มชาร์จตรงนี้นะต้องกดเริ่มชาร์จก่อนปุ๊บเริ่มชาร์จเสร็จ อันนี้ สถานะเขาใกล้จะได้แล้วก็คือมันจะมีเสียงแก๊ก ตรงหน้าจอเนาะหน้าจอมันก็จะ ขึ้น กำลัง install อยู่นะพอ install เสร็จมันมองไม่เห็นเนาะหน้าจอเขาเก่าแล้วเครื่องนี้ต้องขออภัยด้วยพอเรียบร้อยชาร์จอะไรเสร็จมันก็จะขึ้น charging นะสถานะเป็นสีเขียวก็คือเริ่มชาร์จไฟแล้วนะครับ เริ่มชาร์จไฟแล้วเนี่ยตัวแอปรถเราเตือนว่ารถเริ่มชาร์จไฟแล้วนะครับ แล้วก็นี่อันนี้ข้างล่างนี่จะบอกว่า ค่าไฟเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ยก็ขึ้นอยู่100ที่เราเติมไปเนาะเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับอะไรประมาณนี้ข้างในกันว่าไฟเข้าไหม ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยชาร์จ home charger เนาะแต่ว่าชาร์จสถานีจะไวกว่านี่ไฟเข้าแล้ว ประมาณ 22 นาที เต็มนะครับที่เขาบอกในหน้าจอเนาะ ระหว่างนี้เราก็ ไปกินข้าวรอหรือว่านั่งรอในรถก็ได้เนาะแต่ว่าไม่แนะนำให้สตาร์ทรถไว้นะครับมันอาจจะ เกิด อันตรายได้เนาะแล้วก็ การชาร์จไฟไอสถานีชาร์จเนี่ยเขาเวลาฝนตกสามารถชาร์จได้นะครับเพราะว่าเขามีสายดินกันไฟรั่วอยู่แล้วนะครับฝนตกก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับผม ระหว่างรอชาร์จก็ มาดูนะครับเขาแต่ละสถานีเนี่ยเขาก็จะมี ป้ายบอกอยู่แล้วเนาะว่าการใช้งานเบื้องต้นขั้นแรกก่อนการชาร์จ และขั้นสุดท้ายก่อนการชาร์จเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างเนาะอันนี้เราก็มาอ่านรายละเอียดขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่ามีอะไรสงสัยหรือจะสอบถามเนี่ยก็สแกน add ไลน์ไปได้หรือติดต่อเบอร์ข้างล่างได้กรณีฉุกเฉินเนาะอันนี้คือบอกเป็นข้อมูลให้นะครับเขาจะมีข้อมูลให้เราทุกสถานีชาร์จเลยนะครับผม อย่างเมื่อกี้เราไปกินข้าวไปเดินเล่นมาแล้วนะครับ ก็แอปแจ้งเตือนแล้วว่า รถหยุดชาร์จแล้วก็คือชาร์จเต็มแล้วนั่นเองนะครับ เราก็มาที่ ตัวสถานีที่เราชาร์จไว้เนาะเข้าตัวแอปเนี่ยนะครับ มันก็จะเด้งมาก็คือเป็นหน้าการชาร์จเนี่ยครับมันก็จะ ให้เป็นการเช็คเอาท์เนาะ ก็คือชาร์จเสร็จสมบูรณ์แล้วขึ้น finish แล้วนะครับผมก็คือไฟเต็มแล้วนะครับผมก็ เวลาเขาจะมีเวลานับถอยหลังให้เราเนาะประมาณ 12 นาที เราก็ต้องเอารถออกไม่งั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเราก็มาถึงรถแล้วตรวจสอบดูแบตเต็มแล้วนะครับ 100%แล้วนะครับเราก็กดเช็คเอาท์ออกตรงนี้เนาะเช็คเอาท์ กดต้องการเช็คเอาท์หรือไม่ตกลงไปนะครับ ค่าใช้จ่ายสรุปจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เมื่อกี้เติมไป100ใช้ไป 73 บาทเนาะชาร์จจนเต็มเมื่อกี้นะครับผมก็รอเขาสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อเรากดเช็คเอาท์เสร็จเราก็ทำการดึงตัวชาร์จออกนะครับผม แล้วก็เก็บที่ชาร์จให้เรียบร้อย พอเก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ที่เดิมนะครับ จริงๆมันต้องทำงานผ่านขั้นตอนการใช้แอปนะครับ แต่ว่า อันนี้ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็คือแอปพลิเคชันล่มนะครับ เราก็เลยลองเพิ่มเติมนะครับ โทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รับสายนะครับ เราก็เลยดึงออกเลย แต่ปกติแล้วนะครับ ถ้าเรากดเช็คเอาท์เนี่ยในแอปเสร็จ ต้องกดเช็คเอาท์อะไรให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะปลดล็อกตัวสายนะครับผมแล้วปลดล็อกตัวสายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการเก็บแล้วในแอปเนี่ยมันจะบอกให้เราเก็บสายก่อนเราก็เก็บตามเขานะครับ แล้วก็กด ปิดตู้ไปนะครับยืนยันว่าเราเก็บสายเรียบร้อยแล้วเราก็กดเช็คเอาท์ออก มันก็จะสรุปค่าใช้จ่ายให้เรา อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ตู้ก็จะล็อกแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือขั้นตอนการชาร์จไฟผ่านตัวสถานีชาร์จเบื้องต้นนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเหมือนเดิม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ หากสนใจเช่ารถไฟฟ้า BYD ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ท้ายคลิปได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม